ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ วันนี้ มาที่ ตึกมาลีนนท์ทีวีสีช่องสาม เพื่อ มาแสดงเจตนารมณ์ ครบรอบหนึ่งปี ในการที่อาตมาได้ ประกาศลาสิกขา เหตุมาจากการยื่นหนังสือถึงผู้บริหารทีวีสีช่องสามและรายการโหนกระแส นะฮะวันนี้ ตรงกับวันที่ วันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดนะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะก็เลย มาดูสถานที่นะครับเพื่อ เนี่ยแสดงเจตนารมณ์ นะฮะ ที่จะ มานะฮะขอคำตอบจากผู้บริหาร ทีวีสีช่องสามที่เคยได้ยื่นหนังสือไปแล้ว นะฮะขอให้ทำ ข่าวนะฮะนำเสนอ ความคิดนะ การเผยแผ่ มุมมองต่อพระพุทธศาสนาในเชิงที่สร้างสรรค์บ้าง เนี่ยยื่นหนังสือไปนะครับเมื่อปีที่แล้ว ก็ เงียบนะครับไม่มีคำตอบ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ ไล่ล่าอาตมานะ จาก กลุ่มมวลชนจากอิทธิพลของสื่อสารที่ ส่งข่าวออกไป วันนี้ นะฮะจะครบรอบวันที่เก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาจึง เนี่ย ประกาศเจตนารมณ์ เนี่ยที่เคยประกาศเอาไว้ว่า จะลาสิกขา แล้วก็จะมาลาสิกขาที่ช่องทีวีสีช่องสามนี่แหละครับ ในเมื่อ เงื่อนไขต่างๆนะมันเกิดจาก รายการทีวีสีช่องสามรายการโหนกระแส ที่ไป ใช้มวลชนไปกดดันสำนักพุทธไปกดดันคณะสงฆ์ เนี่ยให้ ลาสิกขาอาตมาภาพ แต่อาตมาไม่มีความผิดนะฮะก็เลยจัดการลาสิกขาอาตมาไม่ได้นะฮะแล้วก็ ใส่ร้ายป้ายสีสร้างเงื่อนไข ให้อาตมาได้รับความยากลำบาก วันนี้ ก็ นะจะกลับมาทวงถามนะครับ นะคำตอบจากผู้บริหารทีวีสีช่องสาม ว่า ท่านคิดเห็นอย่างไร นะฮะ แค่เพียง นะการนำเสนอข่าวนะที่ ส่งเสริมพุทธศาสนานะสร้างสรรค์ความดีงามแก่สังคมเนี่ยมันทำยากนักหรือ นะมันทำได้ไหมนะฮะ มันมีทางออกอย่างไรบ้างเนี่ย ก็จะมาขอคำตอบและ อาตมาก็ มันถึงเวลานะครับหมดบุญในผ้าเหลืองแล้วล่ะ <laughs> ก็จะออกมาทำหน้าที่ในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไป นะ ฉะนั้น ก็สื่อสารให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้รับทราบนะครับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายอยากจะมาร่วมกิจกรรม นะฮะในวันที่เก้า นะฮะ ธันวาคมนี้ เวลา สิบจุด ศูนย์เก้า น เนี่ยที่ตึกมาลีนนท์ทีวีสีช่องสามกรุงเทพมหานคร นะฮะก็ท่านทั้งหลายที่รับทราบข่าวสารอยากจะมาร่วมกิจกรรมก็ขอเชิญนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ วันนี้ มาที่ ตึกมาลีนนท์ทีวี
เสา คำแถลงการประกาศลาสิกขา โดยพระครูปลัด คำแถลงการประกาศลาสิกขา โดยพระครูปลัดธีระธนัทนริธาเมตตธรรมโม นามสกุลเสาวภาคโชติรส วงเล็บพระปีนเสา วันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีณหน้าตึกมาลีนนท์สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามกรุงเทพมหานคร แถลงการข้าพเจ้าพระครูปลัดธีระธนัทนริธาเมตตธรรมโมนามสกุลเสาวภาคโชติรส วงเล็บพระปีนเสา ขอประกาศต่อสาธารณชน ด้วยความสงบนิ่งแห่งธรรม ว่าข้าพเจ้าจะลาสิกขาในวันนี้ ในวันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบ จุดศูนย์เก้า น ณ หน้าสถานีแห่งนี้คือตึกมาลีนนท์ช่องสาม ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความหมาย ต่อเส้นทางการต่อสู้ของพระเจ้ามาอย่างยาวนาน เหตุผลและความเป็นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและรายการโหนกระแส โดยมีเจตนาเพียงประการเดียว คือ ขอให้ช่วยนำเสนอข่าวที่สร้างสรรค์รับผิดชอบต่อสังคม และเป็นธรรมต่อพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์ไทย แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาสื่อแห่งนี้ยังคงนำเสนอข่าวเชิงลบต่อพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ละเลยเสียงร้องขอของประชาชนจำนวนมาก และยังมีการใช้พลังของสื่อ ใช้กระแสของมวลชน ใช้เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กดดันคณะสงฆ์ให้จัดการลาสิกขาข้าพเจ้าอย่างไม่เป็นธรรม และข้าพเจ้าได้ร้องขอความเป็นธรรมไปยังสมพระสมเด็จที่อยู่ในองค์กรปกครองสงฆ์มหาเถรสมาคม ก็ไม่ได้มีผลใดๆเลย นอกจากนี้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา คณะปกครองสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าคณะอำเภอ ไม่ยินยอมลงนามในใบสุทธิของข้าพเจ้า โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการปฏิบัติศาสนกิจ การติดต่อกับส่วนราชการ การเดินทางไปต่างประเทศ เป็นภาระต่อวัดต่อญาติโยม และต่อสังคมโดยรวม จึงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าต้องประกาศลาสิกขาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเงื่อนไขว่าหากผู้ที่ไล่ล่าข้าพเจ้า ยังเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ท่านเหล่านั้น บวชพระใหม่จำนวน เก้าสิบเก้า รูป เพื่อชดเชย แต่เงื่อนไขนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีเต็มของเหตุการณ์นั้น ข้าพเจ้าจึงเห็นสมควรประกาศต่อสาธารณชนอย่างตรงไปตรงมาว่า การลาสิกขาของพระเจ้าในครั้งนี้เป็นไปด้วยเจตนารมณ์ของตัวข้าพเจ้าเอง มิใช่ด้วยแรงบีบบังคับจากผู้ใด อีกต่อไป เจตนารมณ์หลังลาสิกขา การถอดผ้าเหลืองในวันนี้ มิใช่การทิ้งพระธรรมวินัย มิใช่การท้อถอยต่อความอยุติธรรม และมิใช่การยอมจำนนต่อแรงกดดันจากสื่อหรือผู้ใด แต่คือการเปลี่ยนบทบาทเพื่อทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนาในรูปแบบที่โลกยุคใหม่ต้องการ ด้วยเสียงที่เสรีกว่า เดินได้ไกลกว่า และเข้าถึงประชาชนได้มากกว่า ข้าพเจ้าจะยังคงทำงานเพื่อความถูกต้องเพื่อศีลธรรมของสังคมเพื่อเกียรติของพระพุทธศาสนาและเพื่อศรัทธาของประชาชนไทยทุกคนอย่างไม่หยุดยั้ง ลงชื่อพระครูปลัดธีระธนัทนริธาเมตตธรรมโม นามสกุลเสาวภาคชงติรส วงเล็บพระปีนเสา คำแถลงการประกาศลาสิกขา โดยพระครูปลัดธีระธนัทนริธาเมตตธรรมโม นามสกุลเสาวภาคโชติรส วงเล็บพระปีนเสา